Black Angus นะทุกคน
ทำไมต้องพูดคำว่าทุกคนวะ
ฮะ
ไม่เป็นไรวะไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องพูดทุกคนไม่อยากรู้เลย
งั้นเรียกให้ว่าไอ้เหี้ยครับมึงดูนี่
<laughs> ต้อง
มึงดู Black Angus เดี๋ยวกูจะกินให้ดูสัตว์วันนี้กูปลดล็อกแล้วล่ะ
นี่ <laughs> อยู่ที่นี่ตามใจปรารถนา สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตามใจปรารถนาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเชฟโจ้กำลังจะทำเมนูเบอร์เกอร์ในสไตล์ตามใจปรารถนาให้ผมได้ test ดูวันนี้เราก็เลยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ตามใจปรารถนาเองเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่างข้างบนที่เห็นอยู่ก็เป็นโคมไฟซุ้มประตูที่เราจะไว้ต้อนรับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ใครฮะเนี่ย
ผมก๊อฟครับผม
ก๊อฟทิพยประกันภัยใช่ไหมครับ
ถ้า ไม่ใช่ก๊อฟไม้ครับ
ก๊อฟไหมก๊อฟมาทำอะไรครับ
ครับก็พอดีว่าวันนี้นะครับเห็นว่าคือได้มีโอกาสดู YouTube ของหม่อมถนัดแดกครับแล้วคือเป็นเรื่องของการแดกอย่างเดียวเลยครับเรื่องการกินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาขโมยกินหน่อยครับที่นี่
ใช่ มีช่อง YouTube ด้วยนี่
มีครับมีครับมีครับที่ช่อง
ชื่อช่องอะไรนะ
GOLF PICHAYA นะครับไปตามได้นะครับผมครับผม
โอ้ ขับรถอะไรมาฮะเนี่ย
อันนี้ MG ครับผม
โอ้รถกระป๋องกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วกระป๋องจริงไหม
ก็ไม่กระป๋องนะครับ
ก็ใช้ได้นะผมว่าเทคโนโลยีเขาก็ดีอยู่นะแล้ววันนี้จะมาทำอะไรฮะ
ได้ ครับผมใช่ใช่ใช่ มาแหลกครับผม
มาแดก
ครับผม
แดกอะไรครับ
เนื้อครับผม
เนื้อ
ได้กลิ่นวากิวแต่ไกลเลยครับพี่ก็
เฮ้ย ได้กลิ่นไกลขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
ได้กลิ่นไกลครับผมครับผม
อ้าว นี่จะเดินหรือว่าจะนั่งรถฮะ
นั่งรถก็ได้ครับผมครับผมอันนี้คือที่ของหม่อมหมดเลยใช่ไหมฮะ
นั่งรถกอล์ฟไปเลยฮะ ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาณาจักร
ได้ข่าวว่าแบบ ร้านหม่อมยังไม่เปิดใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าเราจะตั้งใจทำเป็นร้านอาหารจริงๆมันคือออฟฟิศผม
อ่าฮะ อ๋อ
ออฟฟิศที่ไว้ทำงานไว้ใช้ชีวิตเอาไว้หายใจ
โอเค แล้วตอนนี้ก็เลยเพิ่งแบบมาเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้มันเป็นร้านอาหารแบบอะไรอย่างเงี้ยมา
ก็ มันไม่เรียกว่าร้านอาหารเรียกว่า ตามใจปรารถนาแล้วกัน
เรียกว่านี่เป็นสตูดิโอถ่าย YouTube ที่ใหญ่มากนะครับ
ก็ใช่ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าทำคลิปที่นี่เยอะพอสมควร
ครับ อ่า
แล้วเราก็ ใช้ชีวิตอยู่นี่ตื่นเช้ามาก็มาออฟฟิศที่นี่นะครับแล้วก็
ครับ อ่าฮะ อืม
ปลูกต้นไม้เอาไว้หายใจเพราะว่าที่บ้านที่อยู่เนี่ยไม่ค่อยมีต้นไม้
ครับ ไม่มีต้นไม้
ก็เลยมาปลูกแม่งที่นี่
เลยมาหายใจที่นี่แทน
ใช่หายใจนี่แทนก็เลยอย่างเงี้ยแหละแล้วก็พอดีคิดว่าเอ้ยพื้นที่มันเหลือ
อืม
ก็ลองทำร้านอาหารสไตล์เขาเรียกไม่เรียกว่าร้านอาหารดีกว่าเขาเรียกว่าตามใจปรารถนาแล้วกันทำสวน
อ่าฮะตามใจปรารถนาโอเคครับผมแต่ที่หายใจค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกทำสวนแค่นั้นแหละ ก็3 ไร่ครึ่งตรงนี้
3 ไร่ครึ่ง
เดี๋ยววันนี้
ครับ
จะพาก๊อฟไปหาเชฟด้วย
ได้ครับเราใส่กันเปื้อนก่อนฮะ
โอ้โห มองหน้าพี่ก็ทีนึงนี่รู้สึกไงฮะรู้สึกไง เขินครับพี่นะเคยทำอาหารไหม
แป๊บนึงนะ เคยบ้างครับแต่ไม่เคยใส่กันเปื้อน
นี่แย่งกันช่วยหมดเลยเฮ้ย
เอ้ยถูกปะถูกอ๋อไม่ถูกเหรอ
ทีกับกูเนี่ยเจ้านายแม่งไม่มีใครช่วยเลยมึงดูดิเอาได้กลิ่นเนื้อยัง
ได้กลิ่นแล้วครับหอมมากเลยครับ
หอมไหม
หอมครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเชฟกันเลยดีกว่าครับไปหาเชฟโจ้
ครับผม
เอาละเชิญเลย
โอเคครับผมขออนุญาตนะครับ
มาเชิญเชฟโจ้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟในตำนานใช่ไหม อะไรเอ่ย
มากเลย
ยำเนื้อโทมาฮอคครับ
ยำเนื้อโทมาฮอค
ครับทานเนื้อไหมครับ
ทานครับทานครับของโปรดเลยครับ
ทานครับ
จะช่วยไหมจะช่วยไหม
ช่วยไหมครับ
อย่าเลยครับ
ได้อยากให้ทำอะไรครับ
ใส่กระเทียมกับหอมลงไปได้เลยครับ
อ่าฮะ อันนี้ด้วยป่ะฮะ
แล้วก็ใช่ครับผักด้วยทั้งหมดเลยครับ
อืม อ๋อจริงๆก็หมดเลยอ่ะ
เหลือไว้นิดเดียวเดี๋ยวไว้โรยหน้านิดเดียว
อันนี้เป็นเนื้อโทโมฮอคเป็น
โอเคอันนี้
ใช่ครับ
Black Angus โอ้โห อันนั้นเอาหมดนี่เลยอันนี้มันจะเป็นสไตล์น้ำตกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆน้ำตกนี่ก็อยู่ในหมวดยำใช่ไหม
เหมือนกันครับ
หมวดยำ
ครับ
ปกติก็กินเนื้อแบบไหนฮะกินเนื้อแบบไหนชอบเนื้อแบบไหน
ครับ กินจริงๆจริงๆชอบแบบเนื้อดิบด้วยครับที่มันจะเป็นแบบแผ่นๆแบบว่าแดงๆเขาเรียกอะไรคาปาซิโออะไร
แล่
อ๋อครับคา
สักอย่างปะ
อะไร
ปาชิโอ
คาปาชิโอ
ครับผม
ใช่ใช่ชอบแบบแดงๆ
อ๋อเนื้อบดใช่ไหม
medium rare อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจะหงุดหงิดทุกครั้งเวลาแบบของ medium rare นะครับแล้วมาแบบแข็งอะ
อ๋อดัน
มาแบบ มาแบบ well done อะไรเงี้ยพอมัน well done มากแล้วมันจะแบบแข็งแบบแข็งไปไปอะ
ใช่
เรียกว่าเนื้อเนี่ยมันต้องกินความจุยซี่ของมัน
ใช่
ก็คือความชุ่มชื้นนั่นเอง
ใช่
ง่ายไหม
นะครับง่ายมากครับ
เพราะเชฟเขาทำไว้แล้วไง
ใช่เหมือนไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้มาแค่มาช่วยนิดหน่อย
นี่ใส่ข้าวคั่วด้วยข้าวคั่วด้วยช่วยเพิ่มความมัน
ข้าวคั่วข้าวคั่ว อืม
ความหอม แล้วเดี๋ยวเมนูต่อไปเนี่ยเชฟเขาก็จะทำ
อืม
เนื้อโทโมฮอคที่เป็นแบบสเต็ก
ครับ
ก็กินแบบ
นะฮะ
medium rare
medium rare ครับผม
ได้ครับ
medium rare
ครับ
แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์วากิวเบอร์เกอร์
วากิวเบอร์เกอร์อ๋อ
ด้วยใช่แล้วแต่ว่าที่เป็นสเต็กเนี่ยเราใช้เป็น Black Angus
ครับ
อ้าวตอนนี้เราก็จะมาทำสเต็กกันแล้ววันนี้เชฟโจ้
ครับ ครับ
ครับ
จะทำสเต็กให้น้องก๊อฟ
คือ
ทิพยะประกันภัยแดก
คือจริงๆก็ปกติก็ชอบทำสเต็กเองด้วยครับ
จริงป่ะ
ใช่
ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้
เชิญ
เชิญครับเดี๋ยว
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เคยทำแล้วแบบชอบทำให้มันเป็น medium rare ใส่พวกโรสแมรี่แล้วก็ใส่พวกแบบไอ้อะไรนะ
อ๋อ
ทั่ว ไปคือ
thyme leaf thyme leaf ทั่วไปทั่วไป
ครับผม
ทั่วไปแต่วันนี้เชฟโจ้มีอะไรจะสอนน้องไหม
ครับ
จริงๆก็เป็นในเรื่องของเทคนิคการใช้เตาย่างประเภทนี้นะครับแล้วก็ปรุงรสง่ายๆเลยเกลือพริกไทยแล้วเดี๋ยวเราจะจบด้วยเป็นผงสูตรพิเศษของ
อื ม อืม อืม
ใช่
ทางร้านเราใช่ครับ
โอเค พิเศษ
เริ่มแรกผมก็ลงเกลือพริกไทยนะครับ ง่ายๆเลย basic standard เลย
อันนี้ standard เกลือพริกไทย
อือฮึ
เดี๋ยวลองดูวันนี้ว่าจะแตกต่างกับที่ก๊อฟเคยทำไหม
อืมอืม ครับเพราะว่าปกติเวลาก๊อฟทำอะก๊อฟพยายามทำให้แบบเคยเห็นที่มันแบบข้างนอกดูเกรียมๆแต่ข้างในนุ่มอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่าทำยากที่มันจะให้ข้างนอกมันดูแบบสีเข้มหน่อยอะไรเงี้ยอืม
เดี๋ยววันนี้เชฟโจ้จะลองทำให้ดูนะ
นะครับ นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการลงเตาซันตามาเรียที่ทำแบบนี้เพราะอะไรไหมมันได้ความหอม
ครับ
อ๋อมันจะหอมกว่าฮะ
แน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวลองดู
เพราะว่ามันมาจากตัวฟืนด้วยป่ะฮะความหอมของมันใช่ครับ
สำคัญเลยครับแล้วที่ไม้ที่เราใช้เนี่ยเป็นไม้ลำไยเนี่ยแล้วก็เชฟเขาก็จะมีการ
ครับ ไล่ระดับให้ใกล้ขึ้นกับไฟ
เล่นไฟเล่นไฟ
เล่นไฟ
มีใกล้มีไกลมีอะไรเงี้ย
เออเชฟครับเชฟเป็นคนชอบเล่นกับไฟใช่ไหม
แน่นอนครับแน่นอนครับ
อ๋อ
เล่นกับแมลงด้วยนะฮะเชฟเขาเล่นกับแมลงด้วย
อะไร
นี่ครับเราจะเซียประมาณระดับหนึ่งแค่ปิดลายเนื้อเขาก่อน
อือฮึ
นะครับแล้วเราก็จะกลับด้าน
เอา
ครับ
ก็
เมนูแรกเสร็จแล้วครับผม
ใช่แล้ว
นะ
แล้วก็เดี๋ยวเราระหว่างรอเนื้อเราก็มาแดก
ครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เบอร์เกอร์แป้ง charcoal นะคะ แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อวากิวค่ะซอสเห็ดค่ะค่ะ
อ่า ครับ
แล้วเราตัดเลี่ยนนะคะ ตัดเลี่ยนด้วยแตงกวาดองนะคะ
ครับ ทองมันคือทองอะไรครับหม่อม
ทองที่ขโมยมาไง
อ๋อโอเค
เนี่ย <laughs> เอาอะไรก่อน
เอานี้ก่อนก็ได้ครับนี่ก่อนก็ได้อยากลองเบอร์เกอร์ก่อนนะฮะ
พี่อยากให้ลองเบอร์เกอร์ก่อนเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะเผ็ด
อ๋อโอเค
มันจะจากเบาไปหาหนักการกินอาหาร
โอเค เดี๋ยวรสชาติมันจะไม่รู้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับเอา
ผม
จะเอาตีนก็ได้นะฮะเอามือสิเฮ้ยเอามือเอา
แดก ได้ครับตีน
นั่นนะดูซิว่า
ใหญ่มากครับทุกคน
นักร้องศิลปินจะแดกเบอร์เกอร์ได้ทุเรศขนาดไหน เราก็อยากรู้เหมือนกัน
ทุเรศแน่นอนครับเหมือนตอนผมอยู่ในช่องผมเนี่ยกินเละเทะมาก
เหรอ จริงป่ะ
จริง
งั้นลองช่องพี่ดิ
ไอ้เหี้ยนี่
เอาค่อยๆก็ได้โอ้โหอย่าพยายามเฮ้ยใจไม่ถึงอยู่เฉยเฮ้ยพี่สอนให้ไหมน้องโอ้โหเว้ย
อืมอืม อืม อืม
โอ้โห
อืม
เป็นไง
เยอะแยะมากเลยครับทุกคน
เป็นยังไงรสชาติ
อืมอร่อยครับอร่อยครับ
พอแดกได้ไหม
อยากได้ครับมันจุยซี่มากครับแบบมีความแบบ
ใช่ไหม มีความฉ่ำนะ
มาอีกเมนูค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ชื่อว่าโพบอลนะคะแซนด์วิชค่ะนะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะเป็นกุ้งทอดนะคะค่ะกับซอสทาท่าค่ะ
อืม อืม อืม
ลองชิมดูนะคะค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับ
ไม่คิดจะให้กูแดกมั่งเหรอครับ โอ้โหใจแคบกันจริงๆเลยพวกนี้เห็นหนุ่มๆกันหน่อยไม่ได้เสิร์ฟแต่ผู้ชายหล่อๆ
ว่ามันคือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นซอสขาวๆมันคือทรัฟเฟิลใช่ไหม
ทรัฟเฟิลใช่
ปกติก็ไม่กินทรัฟเฟิลนะ
เหรอ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยกินได้เพราะมันไม่ได้แรงมาก
อันนี้เป็นวากิวออสเตรเลีย
วากิวออสเตรเลีย
ครับผม
เนื้อมันได้มากเลยครับ
ได้ไหม
ใช่ก็ชอบที่มันเป็นแบบหัวหอมอันเนี้ย มันแบบหวานหวานนะครับ อืม
อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราจะมีเสิร์ฟที่นี่ด้วยอันนี้กะทำแค่แบบไม่ได้แบบเต็มรูปแบบอะไรมาก
อืม นี่มันยังไม่เต็มเหรอ
นี่ชอบกินไงชอบแดกก็เลย
<laughs> คนทางบ้านแถวนี้ยังไม่เต็มเหรอ
ไม่เต็มฮะยังไม่เต็มฮะแล้วก็
ใหญ่ขนาดนี้
ดอกไม้ที่เสิร์ฟนี่กินได้หมดนะฮะ
อืม
อ่ะลองกินดูสิครับกินได้ครับลองดิฮะ
กินได้เหรอครับ อันนี้หลอกละ
ไม่หลอกไม่หลอกเอาจริงๆเอาถามเชฟ
เนี่ยพี่เขาขำนะอันนี้
เอ้ยจริงๆเชฟดอกไม้กินได้เปล่ากินได้ จริงๆเอา
อืมอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ล้อเล่นนี่พูดจริงๆกินได้จริงๆครับจริงๆครับอันนี้เป็น
ไม่อันนี้พูดจริงๆนะ อันนี้พวกดอกไม้พวกนี้ที่กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลย อันนี้เป็นโคบอยกุ้งจักไหม
โกบอยกุ้ง
โคบอย
อ๋อโกบอย
ไอโกบอยหัวล้านเนี่ยไปพูดถึงมันทำไมอะไรฮะ
มี
ตัวนี้คือ meatball ค่ะ marinara แซนด์วิชนะคะ
เฮ้ยมันสวยมากเลยหม่อมตกแต่งแบบเป็นดอกไม้ดอกไม้ก็ว่าแบบผู้หญิงชอบอะเมนูที่แบบมีดอกไม้อะไรเงี้ย
ทำไมเชฟแม่งไม่เอาเพชรมาเลยวะเอาทองมาอีกแล้ว เอาส้อมนี่กิน meatball ดู
อ๋ออ๋อมันคือแบบเหมือนฮอทดอก meatball อย่างเงี้ยฮะ
ใช่แล้ว ลองกิน meatball ดู
ทุกอย่างในร้านคือแบบชิ้นใหญ่มากอะเป็น portion ที่ใหญ่มาก
นี่ก็เป็นวากิวเหมือนกัน
อืมพวกนี้มันคือการเอาเนื้อไปทำให้แบบบดใช่ไหมแล้วปั้นเป็นก้อน
ใช่
อืม
นี่
อืม
เห็นไหมมีความมันของวากิวเข้ามาแทรกไง
อืม ครับ
ไขมัน
เพื่อแล้วครับว่าถนัดแดกจริงๆ
นี่เป็นน้ำตก
Angus Black Angus
Black Angus สไตล์อีสานบ้านเฮา
ขอบคุณครับ Black Angus นะทุกคน
ทำไมต้องพูดคำว่าทุกคนวะ
ฮะ
มันเป็นไรวะทุกคนทุกคนมึงทำไมต้องพูดทุกคน
ไม่พูดก็ได้เหรองั้น
อยากรู้ ไม่อยากรู้เหรอ
เรียกให้ว่าไอ้เหี้ยครับมึงดูนี่
ต้อง
มึงดู Black Angus แต่กูจะกินให้ดูสัตว์
นี่
นี่เป็นที่แรกที่ป๊อปแบบนั้นเลยนะ
ก๊อฟต้องเป็นอย่างนี้อยากรู้
แดกเลยครับ วันนี้กูปลดล็อกแล้วล่ะ
<laughs>
ไม่เห็นในโหมดใหม่แล้วล่ะทุกคนนะ เผ็ดอยู่
อันเนี้ย
จับอยู่
สไตล์ไทยอีสาน
อืม
เดี๋ยวสไตล์แบบอเมริกาใต้กำลังจะมา
โอเค
นะ
รอเลยครับ
อันนี้เราเอาแดกเล่นๆไปก่อน
อืม
มีข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม เนี่ย แค่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่จะมี
อืม
crispy pig ด้วย เป็น
หมูกรอบ
หมูย่างใหญ่
ใหญ่
ทั้งหมูใหญ่หมูเล็ก
อือฮึ
จะเป็นสไตล์เราคือ crispy pig
มีกี่เมนูครับหม่อม
ไม่รู้อ่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือ AsYouWish นะคะ ก็คือซอสใส่ไส้กรอกตามใจค่ะชื่อต
อืม
โอ้เป็นไง
ามใจเลยค่ะ
ไส้กรอกตามใจ
ขอบคุณครับ
เอาลองดูเป็นยังไงไส้กรอกตามใจ
ต้องกินอันนี้กินได้นะ
เหมือนที่อื่นไหม ได้
อืม
เอางง
อืม ปกติเป็นคนชอบกินไส้กรอกอีสานอยู่แล้วครับใช่ครับอร่อยอร่อยครับ
แล้วเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ไม่มีแบบกะหล่ำปีกะหล่ำอะไรเงี้ย
นี่ไงอันนี้เป็นซอสเศษตามใจ
อืม
ไส้กรอกอีสานแต่เสิร์ฟแบบฝรั่ง
ครับครับ ลืมถามเลยว่าเราต้องมองกล้องไหน
เจ๋ง ต้องมองเลยครับ
กล้องไหนไม่ต้องมองช่างแม่งช่างแม่ง
จะทำอะไรทำเลยฮะ
ช่างแม่ง
ทำเลยที่นี่ไม่มีรูปแบบฮะอยู่ที่นี่ตามใจปรารถนา AsYouWish ไม่ถามหรอทำไมตั้งชื่อนี้
ก็ตามใจปรารถนา
ใช่
AsYouWish
ตามใจมึงนี่แหละตามใจกูอ่ะจริงๆก็คือจะตั้งชื่อสถานที่นี้ว่า
อือฮึ
ตามใจกูแต่แฟนบอกว่ามันยากไป
อืม อืม
ก็เลยบอกงั้นตามใจปรารถนา
ตอนแรกที่ผมเห็นแบบช่องพี่อะครับแบบว่ายังไม่ต้องดูก็รู้แล้วว่าพี่ต้องพูดหยาบ
อ๋อ หน้ากูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอก๊อฟ หน้าพี่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หลอกหลอกหลอกครับหลอกครับหลอกครับ
แล้วก๊อฟนี่ออกเทปชุดอะไรฮะ
เทปทุกคนเทป
ไม่เขาออกอัลบั้มเนี่ย
นานแล้วครับนานแล้วครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรดังเพลงอะไรดัง
ตอนนั้น โอ้ยก๊อปไม้
ก๊อฟไม้อ่ะรู้ก๊อฟไม้อ่ะใช่แต่เพลงอะไรดัง
ครับ ที่ปรึกษา
ร้องไงร้องไง
บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาใจบอกใจ
อ๋อ
เห็นไหมครับดังเพลงนี้ดัง
ดังดัง
เนี่ยก็ขายอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนเนี้ย
แดกอยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาฟังเพลงพี่มั่ง
แต่ก่อนฟังเพลงพี่อ่ะผมขอใช้ช่องทางพี่โปรโมทหน่อยผมเพิ่งออกเพลงข้างรักกับชินชินวุฒิครับ
เหรอ
คนข้างรักครับ
คนข้างรักเหรอ
ครับผม
ร้องไงฮะ
ความรักคลั่งรักความรักคลั่งรักความรักคลั่งร้อนร้อนหนาวหนาวมันคลั่ง
วันหลังนี่ออกคู่พี่นะพี่ก็มีเพลงใหม่เหมือนกัน
ได้ครับ เพลงอะไรครับ
คนละยำคนละยำใจเจ้าเอ๋ยไม่เคยจะกลัวเวรกรรมเป็นคนระยำอยากจะได้แฟนเขา
คนระยำที่กินยำยำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละยำเลยคนเฮียนี่แหละ
อ๋อ ไม่รู้ทำไมมีความรู้สึกเหมือนเวลาคุยกับหม่อมเหมือนกูโดนด่าไงไม่รู้อะ
เดี๋ยวลองให้ฟังเอาไหม
เอาเพลงจริงเหรอ
จริง
ลองให้ฟังหน่อยลองให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวสินี่วงพี่รออยู่
ต้องมีวงด้วย
มี backup โอ้โห
โอเค กินตั้งแต่เดินเข้ามาก็เห็นแล้วผมมีวงดนตรีด้วย จริงจังมาก
เฮ้ยแหวกก่อนแหวกก่อน
ครับ
เนื้อยังเนื้อ
ทิชชู่ไหมครับ
ไปมามันจะเริ่มเหมือนไอ้นิกกี้ขึ้นทุกทีนะไอ้เด็กเฮียเนี่ย
ผมต้องคือผมจะจูนติดช้านิดนึงครับพี่
อ๋อ
พระเอกมาตอนจบนะคะ
โห
อันนี้คือสเต็กโทมาฮอคนะคะสเต็กเนื้อโทมาฮอคค่ะ
โอ้ ย
เอาเชิญเลย
ลองนะครับ
นี่
อ๋อขอบคุณครับ
ลองเพียวๆก่อนเพียวๆก่อน
ว้าว แบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
เพียวๆ ใช่
มันติดผักนะเพียวๆผมไปจิ้มล้างน้ำก่อนได้
ไม่ใช่ดมก่อนดมก่อน
เฮ้ยเออหอมจริงหอมจริง
เป็นไง
มันเป็นกลิ่นเนื้อที่แบบ ไม่ใช่ปกติไม่ใช่กลิ่นที่เคยได้กลิ่นมาก่อนนะครับ ปกติ
ลองดูเดี๋ยวสิดมเสร็จแล้วเลียก่อนเลียก่อน เลียนี่มึงดูโอ้ยลิ้นเทพ
ผมบอกแล้วเนี่ยที่ผมไม่อยากมาแบบมาช่องอื่นเพราะอย่างเงี้ยมันจะเหมือนมาปลดล็อกแล้วเดี๋ยวคนจะรู้หมดว่าแบบตัวตนผมมันไม่ใช่อย่างที่เห็นใน YouTube ของผมอะเข้าใจปะ
ลิ้นเทพมากมึงแพนไปดูสาวๆดิดูแฟนคลับเขามายืนรอกันเต็มเลยมีแต่ผู้หญิง โอ้โหตอนกูถ่ายนะไม่มีอย่างนี้หรอกเดี๋ยวกล้องจับทันไหมฮะเมื่อกี้นี้ไม่ทันฮะไม่ทันฮะขออีกทีฮะ
อะไรครับ ต้องเรียกทีฮะ
เรียกอีกทีฮะ
จริงเหรอ
เอาหน้า
ไม่ค่อยเก่งเลย
สุดๆเลยสุดๆไปเลย โอ้ยโอ้โหเฮียมึงต้องมามุมนี้เฮีย
ไม่เอาไม่เน้นขนาดนั้น
นี่
แดกแล้วครับแดกแล้วครับ ลืมไปหมดแล้วกลิ่นน้องกลิ่นเนื้อรสชาติเนื้อเนี่ย เฮ้ยอร่อยมากมอม
อร่อยไหม
เนี่ยเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ได้มาช่องหม่อมอะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกมึงเหี้ยไหมนิกกี้เลย
ไม่หรอกไอ้เฮียนั่นเฮียกว่า
อ๋อเหรอครับ
ก๊อฟนี่เพิ่งเริ่มเนี่ย
ใช่เพิ่ง
เดี๋ยวก็อาจจะเท่ามันหรืออาจจะมากกว่านะพี่ว่าน่ะ
เริ่มเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันจะหล่นไหมครับ หน่อยนะ
ชุ่มฉ่ำ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
มันนุ่มอะครับ
กลิ่นหอม แล้วก็เวลาเราเคี้ยวไปกัดเข้าไปความจุยซี่
จะมีน้ำ
มันมีความหอมติดเข้าไปด้วย ทั้งไขมันมัน กำลังพอดีแล้วก็ด้วยวิธีการทำ
เวลาเราเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวแรกมันจะมีเหมือนน้ำออกมา
ใช่ ใช่ความฉ่ำความฉ่ำชุ่มฉ่ำ
จากเนื้อ แต่ตรงมันนี้ดูน่าจะนุ่มมากเหมือนกันนะครับ
นี่ ลองดูฮะลองดูปกติไม่กินมันใช่ไหม
หลังๆกินแล้วครับ
เอา
ตอนแรกๆก็ไม่กินเพราะว่าไปเจอมันที่มันแข็ง
ลองดู เอาลองดูว่าเป็นยังไง
เหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
เคยกินไหมรสชาตินี้
ที่นี่มีกล่องกระดาษไหมครับ
ทำไมฮะ
แพ็คกลับแพ็คกลับ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุด
ควรแทะควรแทะควรแทะ
ใช่แล้วความเข้มข้นมันจะแบบ
ดูดิ
มากกว่าอีก
ไม่กล้าพูดทุกคนเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงดู
พูดทำไม มึง
มึงดู
ใช่ ทำไมไม่เลียก่อนวะ ไม่ทันละ
ปวดลิ้นแล้วครับ
<laughs> เป็นไงชอบไหมฮะวันนี้
ชอบฮะ
เนื้อที่ตามใจปรารถนาเดี๋ยววันหลังตอนทำ crispy pig เสร็จเดี๋ยวจะชวนมาใหม่
ยังมีวันหลังด้วยดีใจยังได้มาอยู่
ไม่ต้องคิดดูก่อนนะเดี๋ยวเราแดกเสร็จแล้วเดี๋ยว
ครับ
เราจะไปนั่ง
ร้องเพลง
คนอะไรนะ
คนข้างรัก
นี่คนละยำ คนเหมือนกัน
ผมเปลี่ยนชื่อเพลงผมดีกว่าคนข้างไข่
นั่นแหละมันต้องหัดเป็นอย่างนี้บ้างแล้วเว้ย
โอเคมา <coughs> โอเค น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจต้องเจ็บอีกสักเท่าไรทำไมน้องทำพี่ลง GPCY with หม่อมถนัดแดก Yeah.
จุดจบสายเปย์ก็คือต้องยอมรับความเป็นจริงที่โหดร้ายรักมีความหมายแค่เงินทอง อยากได้อะไรพี่โอนพี่ผ่อนแค่ทำสายตาอ่อนวอน พี่รีบให้น้องโดยทันใด
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีภาพบาดใจน้องใช้มันทำให้เขา ทั้งสร้อยแหวนนาฬิกากระเป๋าหลุยที่พี่เพิ่งซื้อมาน้องเอาไปปนเปื้อเขา
เอ้าแตกอีกทีนึง
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไร โอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจต้องเจ็บอีกสักเท่าไรทำไมน้องทำพี่ลง Yo
เฮ้ย ทุ่มไปจนหมดใจให้ไปจนหมดตัวหลอกให้รักหลอกให้หลงให้พี่เปย์แบบรัวรัวคิดว่าเราจริงใจแล้วเขาเจอรักเราชัวร์สุดท้ายแล้วเป็นยังไงโดนสวมเขากลายเป็นงัวเข้าใจว่ารักแท้ให้ไปไม่มีข้อแม้แต่ถ้าคนมันไม่เอาสุดท้ายเราก็พ่ายแพ้ทำดีเท่าไหร่จะทำดียังไงคนมันไม่รักก็คือไม่รักจะกลายเป็นเราที่เจ็บใจ
ใจ จะหมดตัว รัว เราชัวร์ จะมีภาพบาดใจน้องใจมันทำให้เขา ทั้งสร้อยแหวนนาฬิกา กระเป๋าหลุยที่พี่เพิ่งซื้อมาน้องเอาไปบนเปลือเขา น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ เจ็บอีกสักเท่าไรทำไมน้องทำพี่ลง
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่า
มันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ เจ็บอีกสักเท่าไรทำไมน้องทำพี่ลง
โอ้ย ขอบคุณน้อง GOLF PICHAYA ประกันภัยมากนะครับ
อย่าถือสานะครับมันยังจับไม่ค่อยได้นะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆมโหรีออนไลน์นะครับ Winner Music
ครับผม
ก็
ขอบคุณมากครับโอ้ยช็อตปากอีกแล้ว
อ้าวหวยถอกแล้ว ปิดไฟปิดไฟไฟดับจบคลิปแค่นี้แหละสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมแตกและดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก